สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดคุยหลังจากที่ได้ดูซีรีส์เรื่อง Moving ใน อี พี ที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะครับ เพิ่งดูจบสดๆร้อนๆเลยครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด ก็ไปดูก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาแน่นอนครับ ใน อี พี ที่ สิบหก เนี่ยก็ยังเริ่มต้นด้วยการย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งครับ คือทำให้เราได้ผูกพันกับครูชเวมากขึ้นครับ ซึ่งใน อี พี นี้ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าครูชเวเนี่ยคือหนึ่งในกลุ่มทหารที่จางจูวอนเคยไปร่วมทำภารกิจด้วย ซึ่งครูชเวเนี่ยก็คือคนที่เหมือนปืนมีปัญหานิดหน่อยแล้วจางจูวอนเอาแขนไปรับกระสุนแทนนั่นเองครับทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยครูชเวประทับใจในตัวของจางจูวอน จนทำให้เกิดปมในใจของครูชเวครับที่ไม่สามารถปกป้องพวกพ้องหรือว่าช่วยเหลือจางจูวอนที่เป็นหน่วยแบล็กได้ทำให้พอเขาจบภารกิจครั้งนั้นเนี่ยเขาก็มาสมัครเป็นหน่วยแบล็กที่องค์กรทันที และงานของเขาก็คือการถูกส่งไปเป็นครูพละที่โรงเรียนจองวอนครับเพื่อจับตามองและคอยเขียนรายงานเกี่ยวกับเด็กที่มีพลังพิเศษ ฟังดูเหมือนว่าหน้าที่ของครูชเวนี่จะสำคัญใช่ไหมครับ แต่มีครั้งหนึ่งที่เขากลับไปหารองผอ แล้วรองผอเนี่ยจำชื่อเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าให้ผมคาดเดาก็น่าจะเป็นเพราะว่าหน้าที่เนี้ยน่าจะต้องใช้เวลานานครับทำให้รองผอเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจมาก ก็เลยจำครูชเวไม่ได้ และด้วยที่มันอาจจะเป็นหน้าที่ที่น่าเบื่อครับ รองผอก็เลยใช้ครูชเวเนี่ยเป็นตัวหมากที่ทำหน้าที่ที่น่าเบื่อนี้ แต่มันก็ส่งผลตรงกันข้ามกับครูชเวเลยครับ เพราะว่าเขาสนุกกับงานนี้มากๆ จุดเปลี่ยนสำคัญในอดีตของครูชเวนะครับ คือมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อเซอึน เธอมีความสามารถพิเศษในการมองทะลุสิ่งของ แล้วก็มีศักยภาพทางร่างกายเหนือมนุษย์ ซึ่งเซอึนเนี่ยได้เสียชีวิตระหว่างการฝึกสอนของเขา ทำให้ครูชเวเนี่ยรู้สึกเสียใจครับ เพราะในอดีตเนี่ยเขาก็ไม่สามารถปกป้องเพื่อนพ้องในสงครามได้ และพอเขามาเป็นครู เขาก็ไม่สามารถปกป้องนักเรียนได้อีก ซึ่งเซอึนคนนี้ก็เป็นลูกของช่างเสริมสวยที่ถูกแฟรงค์จัดการใน อี พี ที่สี่ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งนักเรียนหญิงคนนี้ครูชเวประทับใจเธอตั้งแต่ตอนที่เธอเป็นแกนนำในการเซอร์ไพรส์วันครู แต่สุดท้ายเด็กที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาอินในความเป็นครูเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตลงในระหว่างการสอนของเขา ซึ่งถ้าใครจำกันได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เด็กที่ชื่อเซอึนเนี่ยน่าจะยังไม่ตายจริงๆครับ เพราะว่าในช่วงของงานศพแม่ของเธอเนี่ยเหมือนเราจะเห็นเธอแวบๆครับ น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์บางอย่างเพื่อให้เธอเนี่ยปกปิดความสามารถของตัวเอง และก็หลุดรอดจากสายตาขององค์กรข่าวกรองด้วยครับ ซึ่งพอเราได้รู้จักครูชเวในอดีตมากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้เรามั่นใจมากกว่า อี พี ที่แล้วอีกครับว่าครูชเวเนี่ยต้องอยู่ในฝั่งคนดี ซึ่งพอเราได้ดู อี พี ที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด เนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้นแน่นอนแล้วครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเราได้รู้ว่าครูชเวเนี่ยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา เขาได้เห็นเด็กที่มีพลังพิเศษมากมายหลายคนเลยครับ ซึ่งก็มีเด็กคนหนึ่งที่น่าสนใจครับ เขาชื่อว่ายองทัก ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือพลังพิเศษของเขาครับ คือเขาสามารถดีดนิ้ว แล้วเวลาหยุดได้ครับ แต่เราก็ไม่ได้เห็นหน้าของเขานะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง ซึ่งนอกจากยองทักเนี่ยที่จะสามารถใช้พลังของตัวเองได้อย่างคล่องแคล่วแล้วเนี่ย เด็กคนอื่นๆที่เราได้เห็นเนี่ยเหมือนเขาจะไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ซึ่งก็น่าจะสาเหตุเดียวกันครับ คือพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยพยายามปกปิดความสามารถทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสได้ใช้พลัง ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างคล่องแคล่วครับ ส่วนตัวละครยองทักเนี่ยเท่าที่ผมหาข้อมูลหลังจากที่ดูจบมาเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นแค่ Easter egg จากเว็บตูนเรื่องอื่นของผู้เขียนคนนี้ครับ นักเขียนชื่อคังซูใช่ไหมครับ เขาจะเขียนการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า Timing ซึ่งเรื่อง Timing เนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถเกี่ยวกับเวลา ก็เลยมีการใส่ตัวละครยองทักเนี่ยมาในซีรีส์เรื่อง Moving เพื่อเป็น Easter egg นั่นเองครับ ก็มารอดูกันต่อไปว่ายองทักเนี่ยจะมีบทในซีรีส์เรื่องนี้อีกหรือเปล่า อีกฉากที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ คือฉากที่จางจูวอนเนี่ยเข้าไปในห้องของครูโชเวและเจอกับอีมีฮยอนครับ ซึ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเขาปูเรื่องราวให้เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับตัวละครสองคนนี้หรือกลุ่มนี้ ซึ่งพอเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ทั้งๆที่การพบกันครั้งนี้เขาคุยกันแค่การกระซิบครั้งเดียวว่ามีกล้องวงจรปิด แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบตื่นเต้นนะครับที่เขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ด้วยเหตุผลเดียวกันด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าจะน่าสนใจที่สุดใน อี พี นี้ครับ คือการเปิดตัวว่าป้าแม่บ้านเนี่ยเป็นตัวตึงครับ <laughs> มีบทใน อี พี นี้มาแค่ไม่กี่วิก็โชว์โหดด้วยการฆ่ายนซองอุกครับ ตัวละครครูพละที่น่าหมั่นไส้ด้วยความเลือดเย็นแค่เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ ซึ่งป้าแม่บ้านคนนี้ก็มีตำแหน่งไม่ธรรมดาด้วยครับ คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฝ่ายความมั่นคงของเกาหลีเหนือครับ ผมว่าแล้วว่าต้องไม่ธรรมดา <laughs> ซึ่งพอป้าแม่บ้านเนี่ยจัดการสังหารซนยองอุกเสร็จเนี่ย เธอก็โทรตามพรรคพวกของเธอมาครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่เราได้เห็นใน อี พี ที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เคยสู้กับจางจูวอนตอนที่เขาไปทำภารกิจที่เจอครูโชเวนั่นแหละครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจระหว่างที่แก๊งนี้กำลังจะเข้ามาที่โรงเรียนเนี่ย คือเหมือนมีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าอะไรสักอย่างที่อยู่ท้ายรถเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธลับของพวกเขา หรือความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถคาดเดาได้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ถึงคิมดูซิกเลยก็ได้ครับ แต่ผมก็นึกภาพไม่ออกว่าตัวละครสุดหล่อเท่อย่างคิมดูซิกเนี่ยจะไปหดตัวอยู่ท้ายกระโปรงยังไง แต่ความเป็นไปได้ที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่นั่นแหละครับ เพราะเขาไม่น่าเอาตัวละครหล่อเท่อย่างคิมดูซิกเนี่ยไปยัดอยู่ท้ายรถครับ และอีกฉากที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ก็คือฉากที่อีมีฮยอนเข้าไปในห้องผอ.ครับ ที่ป้าแม่บ้านเพิ่งจะฆ่าซนยองอุกไปนั่นแหละครับ ซึ่งพออีมีฮยอนเข้าไปเนี่ยป้าแม่บ้านก็ทำเนียนเป็นทำความสะอาดอยู่ แต่การโกหกของป้าแม่บ้านเนี่ยก็ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของอีมีฮยอนไปได้ครับ เธอเลยค่อยๆปิดประตู เหมือนพร้อมที่จะเค้นความลับหรือพร้อมที่จะต่อสู้ครับ ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับฉากนี้ กับอีกฉากที่ผมรอติดตามมากๆจาก อี พี ที่แล้วคือฉากบนรถเมล์ครับ ที่มีชายแปลกหน้าสะกดรอยตามฮีซูกับบงซอกไป ซึ่งกเยโดเนี่ยก็ตัดสินใจขับรถเข้าไปที่สถานีตำรวจ และในขณะที่ทุกคนกำลังอพยพกันลงจากรถกเยโดก็มองชายแปลกหน้าผ่านทางกระจกหลัง ซึ่งชายแปลกหน้าเนี่ยก็หายไปภายในพริบตาเลยครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าตัวชายแปลกหน้าเนี่ยจะสามารถบินได้เร็วและคล่องแคล่วเหมือนกับคิมดูซิกครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะดูแค่วันละ อี พี ครับ แต่พอจบแบบนี้เนี่ยต้องดูต่อจริงๆครับ ซึ่งพอเปิด อี พี สิบเจ็ด ขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้ได้เลยครับว่าประโยคที่คิมดูซิกกำลังจะพูดเนี่ยอีมีฮยอนต้องเอาไปบอกต่อกับบงซอกแน่ๆ และใน อี พี นี้เราก็ต้องได้เห็นการต่อสู้ของบงซอก ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับ และประโยคที่คิมดูซิกบอกกับอีมีฮยอนก็คือ เขาเนี่ยกลัวที่จะตกก่อนที่คิดจะบินซะอีก ซึ่งเคล็ดลับของเขาเนี่ยคือจะบินเก่งไม่ได้เลยครับ ถ้ากลัวตกก่อนที่จะบิน และถ้ารู้วิธีการตกที่ดีได้เนี่ยก็จะบินได้ดี เพราะการล่อนลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบินด้วย สรุปว่าถ้าอยากจะบินเนี่ยก็อย่ากลัวที่จะตกครับ ซึ่งประโยคนี้ก็ถูกส่งต่อไปที่บงซอกครับ ซึ่งฉากที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆใน อี พี นี้ฉากแรกนะครับ คือฉากที่ชายแปลกหน้าเนี่ยตามฮีซูกับบงซอกไปที่โรงยิม แล้วเขาเนี่ยก็แอบเข้าไปในโรงยิมตอนที่บงซอกออกไปซื้อน้ำ ซึ่งพอชายแปลกหน้าเริ่มคุยกับฮีซูเนี่ยเขาก็ทดสอบฮีซูด้วยการโยนลงมาจากชั้นสองเพื่อพิสูจน์ว่าบินไม่ได้ แล้วก็ยอมโดนต่อยเพื่อพิสูจน์ว่าพละกำลังไม่ได้เหนือมนุษย์ ก่อนที่เขาเนี่ยจะจับฮีซูเหวี่ยงใส่ป้ายไฟครับ จนเกิดบาดแผลและแผลหาย เขาก็เลยรู้ว่าฮีซูเนี่ยสามารถรักษาแผลได้ เขาก็เลยเริ่มการทดสอบสุดท้ายครับ ด้วยการจับฮีซูเนี่ยบินขึ้นไปจนเกือบถึงหลังคา แล้วก็ปล่อยลงมา ซึ่งฉากต่อมาก็เป็นฉากที่ทำให้บงซอกเนี่ยคิดถึงคำพูดของพ่อของเขาที่แม่ส่งต่อมาให้เขาครับ คือถ้าคิดจะบินเนี่ยก็อย่ากลัวที่จะตก เขาก็เลยบินทะลุกระจกเข้ามาแล้วก็ช่วยฮีซูไว้อย่างเท่ด้วยการบินรอบโรงยิมเพื่ออะไรก็ไม่ทราบครับ ซึ่งจังหวะที่ทะลุกระจกเข้ามาเนี่ยโอ้โหกระจก ซี จี แบบลอยมากฮะ แต่ก็ไม่สามารถปกปิดความเท่ฉากแรกของบงซอกได้ครับ ซึ่งจากนั้นพอทั้งบงซอกกับฮีซูเนี่ยช่วยกันสู้กับชายแปลกหน้า แล้วก็ไม่เห็นหนทางเลยครับที่ทั้งสองคนเนี่ยจะสามารถเอาชนะชายแปลกหน้าได้ เผลอๆมีกเยโดอีกคนนึงตามที่ผมเดาไว้ใน อี พี ที่แล้วเนี่ย ผมว่าก็น่าจะรับมือยากอยู่ดีครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆใน อี พี นี้นะครับคือการจับคู่สู้หรือการจับกลุ่มสู้ครับ ไฟแรกเนี่ยอย่างที่เราเห็นแล้วคือบงซอกกับฮีซูปะทะชายแปลกหน้า กับจางจูวอนเนี่ยที่ปะทะกับหัวหน้ากลุ่มเกาหลีเหนือ กับชายตัวใหญ่ของกลุ่มเกาหลีเหนือครับที่น่าจะมีพลังพิเศษเหมือนกับเขา กับอีกไฟหนึ่งที่เป็นตัวโหดของเกาหลีเหนือครับที่เคยสู้กับจางจูวอนก็ปะทะกับคังฮุนครับซึ่งก็น่าจะมีแจมันเข้ามาช่วยด้วย เพราะว่าคังฮุนโดนเล่นงานตอนกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่ของเขาทำให้แจมันเนี่ยรีบวิ่งมาที่โรงเรียนครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นการจับคู่สู้ระหว่างพ่อลูกกับตัวตึงเกาหลีคนนี้ครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแจมันยังคงใส่เสื้อสีแดงครับ ตัวที่เขาเคยซื้อเสื้อคู่ให้กับคังฮุนตอนเด็กนั่นเองครับ กับอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจที่ปูมาจากตอนที่แล้วก็คืออีมีฮยอนกับป้าแม่บ้านครับอ๋อแล้วน่าจะมีอีกไฟท์หนึ่งครับคือกีซูครับที่น่าจะเป็นคนเก็บเอกสารที่พวกเกาหลีเหนือต้องการไว้จับคู่กับครูชเวจะเรียกว่าจับคู่ได้ไหมเหมือนไม่มีทางสู้เลยคือสู้กับคนของเกาหลีเหนือครับที่น่าจะมีพลังเหมือนกับอีมีฮยอนครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่การเห็นทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าลงเฉยๆครับซึ่งบทสรุปสุดท้ายที่พีคสุดๆก่อนจะจบ อี พี นี้ไปนะครับคือจางจูวอนเนี่ยจนมุมครับโดนชายตัวใหญ่ต่อยจนหน้าบุบฮีซูกับบงซอกก็จนมุมคังฮุนก็กำลังโดนเล่นงานแต่แจมันก็กำลังมาช่วยมีแค่อีมีฮยอนครับที่เผด็จศึกป้าแม่บ้านอย่างง่ายดายอย่างที่น่าจะทำตั้งแต่แรกสิ่งที่น่าสนใจคือคิมดูซิกจะมาที่โรงเรียนไหมหรือว่าจะไปช่วยบงซอกเพราะใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมพูดเอาไว้ว่าอยากให้คิมดูซิกเนี่ยไปช่วยบงซอกแต่ถ้ามันเกิดสถานการณ์สี่รุมหนึ่งก็น่าจะดูแปลกๆแต่พอเราได้เห็นว่าฮีซูกับบงซอกเนี่ยรับมืออะไรกับชายแปลกหน้าไม่ได้เลยน่าจะนับเป็นหนึ่งคนไม่ได้ด้วยซ้ำครับเพราะงานถ้าณตอนนี้เนี่ยคิมดูซิกไปช่วยผมว่าพอจะ make sense ได้ครับและสิ่งที่ทำให้ผมรอวันพุธหน้าที่จะเป็นสาม อี พี สุดท้ายไม่ไหวเนี่ยคือฉากที่หัวหน้ากลุ่มของเกาหลีเหนือเนี่ยบอกว่าที่พวกเขาต้องลงเอยแบบนี้เป็นเพราะคิมดูซิกครับซึ่งประโยคนี้อีมีฮยอนก็ได้ยินด้วยทำให้เธอเนี่ยเงยหน้ามองบนฟ้าก่อนจะถอดแว่นครับแล้วก็เตรียมอาวุธเหมือนจะเป็นการสื่อว่าตอนนี้เธอจะไม่หนีอีกแล้วและเธอก็กำลังจะเอาจริงแล้วครับ สรุปเลยนะครับสอง อี พี เนี้ยสำหรับผมเนี่ยพีคมากๆเลยครับจนผมรู้สึกว่าสาม อี พี สุดท้ายเนี่ยมันจะรวบรัดจนน่าเสียดายหรือเปล่ายิ่ง อี พี ที่สิบเจ็ดเนี่ยแค่สามสิบกว่านาทีด้วยครับและในสอง อี พี นี้เนี่ยก็มีอะไรทิ้งไว้ให้เราสนใจหลายอย่างเลยครับเช่นตัวเซอึนเนี่ยจะกลับมามีบทไหมเพื่อมาแก้แค้นให้กับแม่ของเธอครับกับตัวกีซูเนี่ยสรุปแล้วไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลยจริงๆหรือเปล่าหรือเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างไว้ในท้ายรถของเกาหลีเหนือเนี่ยคือใครหรือคือตัวอะไรซึ่งก็ไม่น่าจะใช่คิมดูซิกอย่างที่ผมแพร่มไปตอนแรกหรอกครับเพราะว่านึกสภาพไม่ออกจริงๆครับที่คิมดูซิกจะไปยัดอยู่ในนั้นได้น่าจะเป็นตัวละครใหม่แหละครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นอาวุธลับอะไรบางอย่าง กับตัวละครที่คนน่าจะสนใจมากๆอย่างยองทักครับเขาจะมามีบทบาทอะไรในสาม อี พี สุดท้ายหรือเปล่าหรือมาเป็นแค่ Easter egg หรือจะเป็นตัวละครที่ถูกปูไว้เพื่อไปซีซั่นสองหรือเขาเป็นตัวละครอะไรที่เคยปรากฏตัวมาแล้วใน อี พี ก่อนๆอย่างเด็กที่ชอบดูปลาอะไรแบบนี้ฮะแต่ก็คนละชื่ออีกครับซึ่งถ้าให้ผมเดานะครับตัวเซอึนกับยองทักเนี่ยน่าจะไม่กลับมามีบทอะไรแล้วครับน่าจะเป็นการปูไว้เพื่อซีซั่นสองครับ ซึ่งสถานการณ์คับขันทั้งหมดที่เราเห็นใน อี พี สิบเจ็ด เนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะพลิกโผอะไรครับคือบงซอกกับฮีซูเนี่ยก็น่าจะพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบเพราะชายแปลกหน้าเนี่ยน่าจะสู้ด้วยเพื่อเก็บข้อมูลเฉยๆแล้วเห็นว่าสองคนนี้ไม่น่าจะเป็นภัยอะไรได้ครับส่วนฝั่งที่โรงเรียนเนี่ยก็น่าจะโดนกลุ่มเกาหลีเหนือเอาเอกสารไปได้ และจางจูวอน แจมัน คังฮุน และมีอีฮยอนเนี่ยก็น่าจะพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบเช่นกันครับทำให้ผมคิดว่าใน สาม อี พี หลังเนี่ยน่าจะเป็นการมารวมตัวกันของรุ่นพ่อรุ่นลูก เพื่อเป็นการรวมตัวกันวางแผนเพื่อจะเอาคืน โดยน่าจะมีคิมดูซิกเป็นตัวแปรสำคัญครับ ส่วนบทบาทขององค์กรข่าวกรองเนี่ยผมว่าน่าจะมีบทบาทแค่เป็นพวกเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในตอนท้าย เพื่อให้เราหมั่นไส้ และไม่น่าจะมีบทบาทใน สาม อี พี สุดท้ายเท่าไหร่ เหมือนมีเอาไว้ให้เราแค่หมั่นไส้เฉยๆครับ และผมขอคาดเดาอะไรที่หลายๆ คนน่าจะคิดเหมือนกันครับว่าน่าจะต้องมีตัวละครที่ต้องเสียสละแน่ๆครับ และผมขอเดาไปเลยนะครับว่าน่าจะเป็นคิมดูซิกครับ ตัวเขาเนี่ยน่าจะเสียสละเพื่อปกป้องครอบครัวและเพื่อนพ้องของเขา ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างที่ไม่อาจเลี่ยงได้ครับ แล้วก็จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้จบแบบน้ำตานองตามสไตล์ของเกาหลี ที่เราก็เห็นกันมาหลายเรื่องครับว่าไม่ค่อยจบแบบ feel good เท่าไหร่ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีจุดสังเกตหรืออะไรที่น่าสนใจใน สอง อี พี นี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ